โอ้ โอ้มาไม่แม่เมื่อยลูกแม่เมื่อยอ่ะแม่เปลี่ยนท่าเนาะเปลี่ยนท่าอุ้มดีกว่าเนาะโมะโมะเนาะโอเคโมะโมะละจ้ะ แล้วแม่ก็ขอโยกไปด้วยนะคะเนาะ วิธีกล่อมแม่วิธีกล่อมลูกของแม่กาวนะคะเนาะจะประมาณนี้แหละจ้ะเดี๋ยวลูกก็หลับไปจ้ะ ง่วง น้องง่วงแล้วจ้ะ แม่ก็ขยับไขมันไปด้วยนะคะ จ้า จ้า วิธีกล่อมลูกรับจ้ะวิธีนี้ โยกโยกโยก โยกโยกโยกไปด้วยจ้ะ แม่ลูกอ่อน แม่ก็อยากออกกำลังกาย ลูกก็ ง่วงนอนนะคะ โยกไปด้วยกล่อมลูกไปด้วยจ้ะ เปิดเพลงกล่อมไปด้วยจ้ะ
แม่
จ้ะ
เงียบ
โอเค
แม่เงียบ
น้องง่วงน้องก็ให้แม่เกาอุ้มแล้วก็โยกไปโยกมาแบบนี้จ้ะรับแล้วจ้ะ รับกลางอากาศแล้วจ้ะ แม่ขอโยกก่อนนะคะเนาะ
ไก่ ไก่
วิธีกล่อมลูกรับจ้ะ เด็กน้อยติดมือก็อย่างนี้นะจ๊ะเนาะ ก็จะให้แม่อุ้มแล้วก็โยกไปด้วย เห็นตัวน้อยๆอย่างนี้ก็ อุ้มนานก็เมื่อยมืออยู่จ้ะ แม่ก็จะได้ขยับไขมันไปด้วยละกันนะคะเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเลยนะคะที่มาให้กำลังใจแม่ลูกอ่อนนะคะ แม่ลูกอ่อน ขยับไขมันไปด้วยกล่อมลูกรับไปด้วยนะคะ รับเราจ้ะ รับกลางอากาศเราจ้ะ กล่อมไปกล่อมมาก็รับแล้วนะคะเนาะ